ยี่สิบสาม ก็มี เบอร์ใหม่เบอร์ หก ก็มาแล้วนะคะ เพราะว่าตูนใส่โค้ด เอช เอส Mania ตูนได้รับสิทธิพิเศษถึง สอง ต่อ ตูนจะมีรองเท้ากี่คู่หรือว่าเสื้อกี่ตัวก็ได้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เรามาสรุปเกม recap เกมที่ไม่ได้ทำกันนะคะ แล้วก็ติดตามชมข่าวข่าวรอบลีกค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ ขอไลค์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้วก็มุ่งหน้าสู่แสน sub ขอ sub ด้วยนะคะ
ต่อไปนี้เนี่ยครับพวกเราสองคนเนี่ยจะพยายามทำ recap ในเกมที่ไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่ามีหลายต่อหลายคนเหลือเกินครับที่อยากจะฟังว่าเกมอื่นๆเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างถ้างั้นเรามาเริ่มกันที่เกมแรกนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นศึกของ Top ไฟว์ Draft ครับนั่นคือ Draft อันดับสี่ Scottie Barnes ของ Raptors เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Draft อันดับห้า Jalen Suggs ของ Orlando Magic นะครับจริงๆแล้วทั้งสองคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแสนนานแล้วนะครับเขาร่วมศึก FIBA World นะครับชุดอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีกับ สิบเก้า ปี แล้วก็คว้าเหรียญทองให้กับทีมชาติ ยู เอส เอ ในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แต่เมื่อวานนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่า Raptors เนี่ยมาได้ดีกว่าครับโดยเฉพาะ Fred VanVleet ในช่วง quarter ที่สี่ Fred VanVleet ในช่วง quarter ที่สี่นี่กดไปถึง สิบหก แต้มจาก สิบเก้า แต้มที่ตัวเองทำได้นะครับมาร้อนแรงถูกที่ถูกเวลามากๆสกอตตี้บาร์นยังคงทำได้อย่างดีครับก็เลยเป็น Raptors ครับที่เบียดเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบ ต่อ หนึ่งร้อยเก้า สกอตตี้บาร์นนี่นะครับกลายเป็น rookie คนที่สองนะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Raptors เองต่อจากเดมอนสไตเดอร์ไมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก ครับที่ในช่วง หก เกมแรกเนี่ยสามารถทำแต้มรวมกันได้ถึง หนึ่งร้อย แต้มนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็มาเป็นสกอตตี้บาร์นเนี่ยนะครับเดมอนสไตเดอร์ไมเนี่ยแฟนๆบาสยุค เก้าสิบ น่าจะจำเขาได้นะครับเขาคือ Mighty Mouse ครับคว้า rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีไปครองด้วย Raptors เนี่ยยังเหลือผู้เล่นอีก สอง คนนะครับที่ยังไม่ลงทำการแข่งขัน คนแรกนี่คือตัวหลักเลยนั่นคือพาสคาล เซียคัมเขายังคงพักฟื้นนะครับจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณไหล่ในช่วงปิดฤดูกาลเจ้าตัวไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บมา ในส่วนของอีกคนนึงครับนั่นคือยูตะวาตานาเบะนะครับคนนี้มีอาการเจ็บที่น่องซ้ายยังไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขัน แต่เป็นข่าวดีนะครับที่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลเนี่ยเราเห็นตัวเขาลงสนามทำการแข่งขันนั่นหมายความว่าสัญญาของเขาเนี่ยการันตีเต็มแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ขอแสดงความยินดีกับยูตะวาตานาเบะด้วยครับนี่เป็นคนเอเชียนะครับเป็นคนญี่ปุ่นเป็นกำลังใจให้กับคนญี่ปุ่นด้วยกันครับต่อสู้ใน เอ็น บี เอ นี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่า Raptors ทำได้ดีนะครับพวกเขาเปิดหัวชนะ สาม แพ้ สาม
เราไปต่อกันที่ Sacramento Kings กันซะหน่อยค่ะ หลังจากที่ยิง winning shot เอาชนะ Phoenix Suns มาได้แบบช็อกแฟนๆ พวกเขาก็ยังคงเดินหน้าสร้างผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น De'Aaron Fox Tyrese Haliburton หรือว่า Harrison Barnes ค่ะ รวมไปถึง Buddy Hield ที่รับบทบาทตัวสำรองเนี่ย เขาก็สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ เมื่อวานนะคะ เอาชนะ New Orleans Pelicans คาบ้านในวันที่ไซออนเนี่ยได้แค่นั่งดูอยู่ข้างสนาม ถือเป็นเกมนอกบ้านเกมที่ สาม ในฤดูกาลนี้ที่เขาสามารถเก็บชัยชนะมาได้ค่ะ แต่เกมในบ้าน สอง เกมเนี่ยแพ้รวดเลยนะคะ และมากไปกว่านั้นค่ะ ในเกมเมื่อวานเนี่ยทางโค้ชเลือกที่จะไม่ใช้มาวินแบ็กลีย์เดอะเติร์ดอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงมีกระแสการเทรดของบัดดี้ฮิลด้วยค่ะ ทั้ง สอง คนนี้ค่ะ ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ เอ็นบีเอเนี่ยให้จับตาดูกระแสการเทรดที่จะเกิดขึ้น เราก็มารอลุ้นกันต่อไปนะคะหันไปดูในส่วนของ New Orleans Pelicans กันซะหน่อยค่ะ แฟนๆของไซออนเนี่ยก็ยังคงต้องรอกันอีกนะคะ เพราะว่าในอาทิตย์หน้าค่ะจะทำการสแกนในจุดที่บาดเจ็บและเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าจะสามารถกลับมาทำการซ้อมร่วมกับทีมได้หรือไม่ค่ะ มารอติดตามชมกันต่อไปค่ะ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของ New Orleans Pelicans ไม่ดีเลยนะคะ
เราไปต่อกันที่ทีมที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มมากที่สุดณเวลานี้นะครับนั่นคือ Charlotte Hornets เดินทางไปเยือนทีมที่เสียแต้มน้อยที่สุดนะครับณขณะนี้นั่นคือ Miami Heat และเป็นยังไงครับศึกนี้เกมรับคว้าชัยชนะไปได้ครับ Miami Heat เนี่ยตั้งแต่ที่พวกเขาขึ้นนำในช่วงกลาง quarter ที่หนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็นำแบบม้วนเดียวจบเลยครับไม่เปิดโอกาสให้ Charlotte Hornets เนี่ยเข้าใกล้แล้วก็ตีเสมอได้เลยแม้ว่าในบางช่วงเนี่ยพวกเขาจะนำถึงยี่สิบหกแต้มนะครับแล้วก็โดน Charlotte Hornets เนี่ยไล่มาเหลือแต้มหลักเดียวก็ตามแต่ Heat เนี่ยได้ผลงานของจิมมี่บัตเลอร์แบมอเดบโยรวมไปถึงตัวสำรองทีเด็ดอย่างไทเลอร์ฮีโร่ด้วยนะครับทั้งสามคนนี้เนี่ยถือว่ามาดีจริงๆและด้วยชัยชนะครั้งนี้นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยเพิ่มสถิติของทีมตัวเองนะครับในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานั่นคือในยามใดก็ตามครับที่ Miami Heat เนี่ยมีโอกาสขึ้นนำทีมตรงข้ามนะครับระดับอย่างน้อย ยี่สิบหก แต้มแบบนี้เนี่ยพวกเขาชนะเป็นเกมที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับแพ้แค่หนึ่งแพ้หนึ่งนี่คือแพ้ Boston Celtics ครับในปี สองพันสิบหก เป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลปกติครับวันนั้นพวกเขาแพ้ไปพอพูดถึงไทเลอร์ฮีโร่ครับในฐานะตัวสำรองทีเด็ดเนี่ยเขากลายเป็นคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Miami Heat ครับที่ลงในฐานะตัวสำรองเพียงแค่ห้าเกมเท่านั้นนะครับแต่สามารถทำแต้มรวมกันได้ทะลุหนึ่งร้อยแต้มครับนี่คือคนแรกในประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปเนี่ยมีอย่างโกแรนดรากิชนะครับแล้วก็มีไทเลอร์จอห์นสันครับแต่ทั้งสองคนนี้เนี่ยใช้เวลาถึงเจ็ดเกมนะครับจึงจะสามารถทำแต้มถึงหนึ่งร้อยแต้มได้แต่ณเวลานี้เนี่ยไทเลอร์ฮีโร่เนี่ยไปถึงหนึ่งร้อยสิบแต้มแล้วนะครับนี่คือความสุดยอดความมั่นใจสมกับราคาที่เขาคุยก่อนเปิดฤดูกาลเลยนะครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาพร้อมมากๆและเขาก็แสดงให้พวกเราเห็นจริงๆและถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมการถ่ายทอดสดเมื่อวานนี้นะครับในช่วงพักครึ่งเนี่ยจะเห็นว่ามีพิธีการนะครับเปิดแบนเนอร์ของแบมอเดบโยแบมอเดบโยนี่คือนักกีฬาที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกที่ผ่านมานะครับในฐานะนักกีฬาของไมอามี่ฮีททางทีมเนี่ยก็เลยเปิดแบนเนอร์นะครับเป็นเกียรติให้กับแบมอเดบโยขึ้นไปอยู่เคียงข้างกับตำนานของทีมครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเดเวนเวดนะครับหรือจะเป็นเลบรอนเจมส์รวมไปถึงอลอนโซมอร์นิงแล้วก็ทิมฮาร์ดเวย์ด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแบมอเดบโยด้วยนะครับเขามีค่ากับทีม ยู เอส เอ เหลือเกินครับเป็นตัวหลักให้กับทีมเป็นผู้ที่ทำการ rebound มากที่สุดนะครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ
เราไปต่อกันที่ Dallas Mavericks กันซะหน่อยค่ะ หลังจากที่เอาชนะ San Antonio Spurs มาได้ค่ะ เขาก็ต้องไปเยือน Denver Nuggets ที่ได้ เอ็ม วี พี นิโคลาโยคิชกลับมาลงทำการแข่งขันจากอาการเจ็บเข่าดีนะคะเนี่ยที่ไม่เป็นอะไรมาก
อืม
Denver Nuggets เนี่ยค่ะเหนือชั้นกว่ามากทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ Dallas Mavericks ที่เป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดดูเหมือนไม่มีพลังหมดพลัง เกมนั้นจบตั้งแต่ช่วง quarter ที่ สาม ค่ะ Dallas Mavericks สามารถทำได้เพียงแค่ สิบสอง คะแนนเท่านั้น บางช่วงเนี่ยโดน Denver Nuggets นำห่างอยู่กว่า สามสิบห้า แต้ม จบเกมค่ะโดนถล่มยับเลยค่ะ หนึ่งร้อยหกต่อ เจ็ด สิบห้า Nuggets เนี่ยกดให้ Dallas มี field goal เพียงแค่ ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ค่ะ ที่ Denver Nuggets สามารถกดให้คู่แข่งมี field goal ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ย้อนกลับไปในครั้งนั้นเนี่ยคือ แอล เอ Lakers ค่ะ ทั้งแต้มวงในและก็การ rebound ของ Nuggets เหนือชั้นกว่ามาก หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าคริสตัปปอร์ซิงกิสเนี่ยหายไปไหนค่ะ เขามีอาการเจ็บหลังไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ สอง เกมติดแล้วนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเลยค่ะ เจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลแบบนี้มารอติดตามชมกันนะคะ
อืม
ว่าก่อนที่จะถึงเส้นตายการเทรดเนี่ยคริสตัปปอร์ซิงกิสยังคงอยู่กับ Dallas Mavericks หรือไม่
เราไปต่อที่เกมเอาคืนนะครับของ Portland Trail Blazers เปิดบ้านรับการมาเยือน แอล เอ Clippers ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทีม Portland Trail Blazers ไปเยือนนะครับ แล้วก็เจอ แอล เอ Clippers เนี่ยถล่มยับเลยครับ และก็ถือว่าเป็นชัยชนะเกมเดียวนะครับของ แอล เอ Clippers ในฤดูกาลนี้ ในเกมเมื่อวานเนี่ยทาง แอล เอ Clippers เนี่ยได้ผลงานของ Paul George ที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ กดไปถึง สี่สิบสอง แต้ม เป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ก่อนหน้านี้ไม่นานครับเพิ่งกดไป สี่สิบเอ็ด แต้มในเกมที่เจอกับ Memphis Grizzlies แต่ก็เท่านั้นครับเพราะว่าเพื่อนๆร่วมทีมคนอื่นๆครับโดยเฉพาะตัวจริงที่เหลืออยู่เนี่ยทำผลงานได้อย่างสะเทือนใจเหลือเกินครับแต่ละคนเนี่ยทำคนละ สองสาม แต้มเท่านั้นเองนะครับจะมีแค่เรจจี้แจ็กสันคนเดียวครับที่เยอะหน่อยนั่นคือ แปด แต้มน่าสงสารพอจอชเหลือเกินครับแบกอยู่คนเดียวแบกยังไงก็แบกไม่ไหวครับในฐานะตัวสำรองเนี่ยก็มีอย่างลุคเคนนาดนะครับที่สามารถทำแต้มถึงสองหลักที่เหลือทุกคนในทีมครับไม่มีใครทำแต้มถึงสองหลักเลยในขณะที่ Portland Trail Blazers เนี่ยหลังจากจบ quarter แรกที่เขาขึ้นนำนะครับหลังจากนั้นก็นำแบบม้วนเดียวจบเลยครับไม่เปิดโอกาสให้ แอล เอ Clippers เนี่ยเข้ามาตีเสมอได้เลยพวกเขาได้ผลงานอันร้อนแรงนะครับสัมผัสในการยิงสามคะแนนของเดเมียนลิลลาร์ดเริ่มกลับมาแล้วครับเมื่อวานกดไปถึงห้าลูกนะครับด้วยการยิง field goal สามคะแนนเนี่ยถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าสูงส่งเหลือเกินก็เลยทำให้ Portland Trail Blazers เนี่ยสามารถเอาชนะ แอล เอ Clippers ไปได้ครับเดเมียนลิลลาร์ดก่อนหน้านี้สี่เกมเนี่ยนะครับเพื่อนๆอาจจะบอกโหเขายิงได้แย่มากๆครับเพราะว่าการยิงสามคะแนนของเขาเนี่ยพยายามยิงถึงสามสิบห้าครั้งแต่ลงแค่หกครั้งเท่านั้นเองแต่ในเกมเมื่อวานครับเฉพาะเกมเมื่อวานเกมเดียวกดไปห้าลูกนี่คือผลงานนะครับที่ค่อยๆกลับมาเพื่อนๆต้องมองแบบนี้นะครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยทางทีม Portland Trail Blazers เนี่ยมีการเปลี่ยนหัวหน้าโค้ชคนใหม่เป็นชอนซี่บิลอัพนะครับมีการเปลี่ยนเพื่อนร่วมทีมคนอื่นพอสมควรมันก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวครับชอนซี่บิลอัพเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องมีแผนการเล่นเกมบุกแบบใหม่แผนการเล่นเกมรับแบบใหม่ตัวของเดเมียนลิลลาร์ดเองก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวครับแต่ก็เชื่อเหลือเกินครับว่าอีกไม่นานเดี๋ยวเราก็ได้เห็นสัมผัสในการยิงของเขากลับมาครับเพราะว่าเดเมียนลิลลาร์ดเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเขาถือว่าเป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบหก ผู้เล่นสุดยอดตลอดกาลนะครับที่ได้รับเกียรติติดทีมครบรอบ เจ็ดสิบห้า ฤดูกาลของ เอ็น บี เอ ครับถือว่าเป็นนักกีฬาในปัจจุบันที่ยังคงเล่นอยู่อีกหนึ่งคนนะครับเป็นหนึ่งจาก สิบเอ็ด คนที่ยังคงเล่นอยู่และติดทีม เจ็ดสิบหก ผู้เล่นสุดยอดตลอดกาลแฟนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยคาดไม่ถึงนะครับว่าตัวของเดเมียนลิลลาร์ดเขาจะติดแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเดเมียนลิลลาร์ดในจุดนี้ด้วยนะครับเขาก็สุดยอดเหมือนกันครับ
เราไปต่อที่ข่าวเซ็งๆของทีมชิคาโกบูลส์ค่ะ ที่กำลังออกตัวฤดูกาลดีๆ แต่พวกเขาเนี่ยก็ต้องขาดตัวหลักอย่างแพทริกวิลเลียมผู้เล่นปี สอง อดีตดราฟต์อันดับ สี่ ปี สองพันยี่สิบ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บกระดูกข้อมือซ้ายหลุดค่ะ ต้องเข้าทำการผ่าตัดรักษา เบื้องต้นเนี่ยค่ะเราจะไม่ได้เห็นเขาลงทำการแข่งขันในฤดูกาลปกติแล้วนะคะ ถ้าจะสามารถกลับมาได้เนี่ยก็น่าจะเป็นในช่วงเมษายนก็คือในช่วง เพลย์ออฟ ถ้าหากว่าทางทีม Chicago Bulls สามารถผ่านเข้าไปได้ถึง เพลย์ออฟ ถือเป็นความเซ็งมากเลยนะคะของแฟนๆทีมค่ะ และก็คาดว่าทางทีมเนี่ยน่าจะขยับเอาตัวเจวันเต้กรีนขึ้นมาแทนนะคะ เหมือนในช่วง pre-season ที่ผ่านมา ไม่รู้ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีชงของแพทริกวิลเลียมหรือไรนะคะ
อืม
ในช่วง pre-season เนี่ยค่ะก็มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า และนี่ก็มีอาการเจ็บหนักที่ข้อมืออีกค่ะ ไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ทั้งฤดูกาลสู้กันต่อไปค่ะสำหรับแฟนๆทีมชิคาโกบูลส์นะคะสำหรับการเข้าเพลย์ออฟครั้งแรกในรอบ สี่ ปีอะ
เราไปต่อที่การประกาศการปรับล่าสุดนะครับของทาง เอ็น บี เอ นั่นคือในเกมเมื่อวานครับ เควิน ดูแรนต์เนี่ยเขาอารมณ์เสียครับหัวร้อนไปนิดหนึ่งจังหวะที่เขาโดนตัดฟาวล์นะครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยกำลังผลงานไม่ค่อยดีครับมีการ turnover มีการยิงที่ไม่ค่อยดีในช่วงครึ่งหลังเขาก็เลยระบายครับด้วยการปาลูกบาสเนี่ยออกไปจนถึงอัศจรรย์คนดูเลยนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับทางลีกก็ได้มีการรีวิวนะครับแล้วก็สั่งปรับเควินดูแรนต์ครับ สองหมื่นห้าพัน เหรียญหรือว่า แปดแสน บาทนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคูณได้สามสิบสองนี่เป็นสิ่งที่เรียกสติของเควินดูแรนต์กลับมาครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยทำไม่ได้นะครับสำหรับกีฬา เอ็น บี เอ ครับจริงๆแล้วในเกมการแข่งขันเมื่อวานนะครับตัวของ kd เนี่ยเขาก็โดนฟาวล์เทคนิคไปนะครับแม้ว่าทางทีม pacers เนี่ยโอ้โหจะฟ้องกรรมการใหญ่เลยว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องต้องไล่ออกสถานเดียวแต่สุดท้ายกรรมการก็ยังคงใจเย็นพอนะครับให้แค่ฟาวล์เทคนิคพอสำหรับจำนวนเงินที่ปรับไปเนี่ยนะครับทางลีกเนี่ยเขาก็จะเอาไปใช้ในกิจการนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสังคมในด้านใดก็ตามก็ถือว่าเป็นการทำบุญทางอ้อมนะครับแต่โดนไป
ค่ะ
แปดแสน เนี่ยเชื่อว่าครั้งหน้าไม่กล้าขว้างแล้วครับ
และแล้วค่ะธรรมเนียมการเยี่ยมเยียนทำเนียบขาวแล้วก็ประธานาธิบดีของแชมป์ เอ็น บี เอ ก็กลับมาอีกครั้งหลังจากที่ครั้งสุดท้ายค่ะคือปี
อืม
สองพันสิบหก นะคะทีม Cleveland Cavaliers ค่ะเข้าเยี่ยมเยียนประธานาธิบดีบารักโอบามาแต่หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีค่ะเขามีประเด็นมากมายกับนักกีฬา เอ็น บี เอ ค่ะทางนักกีฬาและก็ทีม เอ็น บี เอ เนี่ยก็เลยไม่ได้เข้าพบแต่สำหรับแชมป์ปีล่าสุดอย่าง Milwaukee Bucks เขามีกำหนดที่จะเข้าสู่ทำเนียบขาวค่ะคือวันที่ เก้า พฤศจิกายนตามเวลาของบ้านเราหลังจากที่จบการแข่งขันกับวอชิงตัน วิซาร์ดค่ะวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็เตรียมตัวเดินทางเข้าพบประธานาธิบดีโจไบเดนถือว่าเป็นประสบการณ์และก็เป็นเกียรติของชีวิตมากๆนะคะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะเหล่านี้ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวของลีกค่ะมาถึงตรงนี้แล้วมุ่งหน้าสู่แสน
อืม
sub ไปด้วยกันค่ะอย่าลืมกด subscribe ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี้เลยนะคะเพราะ เอ็น บี เอ คือ จี เอ็น เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ